เนื้อหนะ้าพี่บุญธรรมทำไมมันท่อนอย่างเงี้ยตัวเองโอ้โหแพนน้องเมย์ไหมเ,เมย์เป็นแฟนน้องสาวให้กุ้งอย่าทำให้พวกเราผิดหวังไปอ้โหหอยหอยเยอะมากเลยพี่ออสหอยก็ถือไหมเนี่ยหอยขมเนี่ยกราจ้าเหตุปลาคอใหญ่แม่งปลาคอใหญ่ตัวใหญ่แยกไว้น่าจะไปต้องอทำแกงได้ตัวเล็กนี่าจะต้องไปตากแห้งนี่สาวๆใส่สปลาแล้วโซลแกนพี่ต้องมาแล้วน้องป้องโอ้โหนี่ยออมเนื้อ ส,ส,ส,สวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมการเดินทางของผมของ,งอันแนทขอกินที่นอนออนไลน์ความสุขอยู่ที่การเดินทางน,นะครับวันนี้ได้เลิกงานยามดีมาเอาปลาออก,กบอกบของพี่ออสซึ่งเป็นเจ้าของเขียงที่ผมได้มาหาพี่แกขอตลอดครับคือเขาบอกว่าปลาที่นี่จะมีพวกปลาหมอหนิ่แล้วก็จะมีพวกปลาดุกอาจจะมีพวกปลาช่อนปลาไหลอะไรก็แล้วแต่คืบอบ่อไม่คุ้จะเป็นบ่อที่ไม่ได้เอาปลามาปลาเป็นปีแลวนะครับ การเอาปลาเข้าพวกเล่านี้คือการใช้เชือสูบน้ำครับสูบน้าออกแต่ว่าตรงนี้มันจะมีน้ําพุทตลอดเพราะมันติดกับลําห้วยแม่สมมาตนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวอาจจะต้องเอาแห่ลงนะครับแล้วก็ต้อนปลากันแล้วก็จับปลากันแต่ที่สําคัญไม่ได้มีเฉพาะหนุ่มๆนะครับพวกทีมงานเนี่ได้ยังมาอยู่นะครับนี่ยังมีสาวๆจากห้วยกุ้งครับเป็นเสียนจับปลาแห่งน้ำแม่สมมาตเขาจะมารวมตัวช่วยกันจับปลาเอาปลาแล้วก็จะทําอาหารกินกัน แต่ว่าก่อนจะเอาปลาเนี่ยผมก็จะทําอาหารตอนรับสาวด้วยการเอาเนื้อเอาหมูแล้วก็เอาของที่มีอยู่ในรถครับมาทาเลี้ยงสาวกินขอบบ่อแล้วก็เอาปลาเสร็จแล้วก็โอ้โหนะให้เอาสียบเอาปลาไปบ้านด้วยอุ้มีปลาตะเพียนด้วยนี่นะเดี๋ยวเดี๋ยวน้ำแห้งเดี๋ยวผมจะลงแล้วนะครับกำลังบอกให้สาวเอาแห่มาทีนะครับน่ะเห็นไหมน่นจะมีพวกปลาดุกปลาช่อนแหละนะคงได้ปลาเยอะอยู่พอสมควรนะครับนะ เอาว่าวันนี้เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำในบ่อแล้วก็เราก็จะเอาปลาเพืับดูบรรยากาศนะครับอันนี้ถือเย็นมากครับที่แม่สอนนะมกมกออะไรๆๆๆเดี๋ยวเอาเอามาทำซุป,ปตงุงกซุปตามกินเลยนะครับนี่เดี๋ยวไปไปทาอาหารรอสาวๆกอนนะครับนะเดี๋ยวรอสาวๆมาก็จัดเลยนะ <S <S สวัสดีครับทีมางานเมียได้ยังมาอยู่ทุกท่านครับกับข้าวมาแล้วรอแต่คนถามวันนี้ครับน้องก,ก๊อตสมาชิกใหม,ม่มีเมียหรือยังถ้าไม่มีเมียเข้ากลุ่มครับเขามีเมียหมดแล้ว เพราะทีมงานที่เมียได้ยังมาอยู่เชมักนั่งกับข้าวน้ำแข็งก็มีพร้อมครับวันนี้เราจะอยู่กันจันมืดเลยนะแต่แต่เดี๋ยวรอสาวๆก่อนขอาจจะได้แฟนวันนี้ก็ได้ท่านจะเอารถเอาไปจอดข้างนอกครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะปิดประตูเออไม่มีใครอุตตรีเอารถยนเข้ามาครับผมเอาเข้ามาคันเดียวครับเพราะที่่าสั่งห้เอาเข้ามา เอาอาัลเซบียมมาลงครับแล้วก็เดี๋ยวรถไปจอดข้างนอกถ้าก็จะมืดแล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวออกไ,ไ,ไม่ได้ไม้แต่ต้องค้างที่นี่แต่ว่าค้างได้อยู่พี่ขอยัดค้างได้ไหมนะได้อยู่นะมีพร้อมนะแต่ว่าไม่มีสาวๆนี่ค้างไม่ได้นะ <laughs> อยากเจอใครที่สุดในบรรดาตัวเอกผมไม่รู้เดี๋ยววันนี้เอาสาวให้กุ้งมาให้ดูว่าผ่านหรือพี่นะ<า>เออพี่พออดยิ้มเลยเอออะไรเว้สาวให้กุ้งถ้าทางเมาเมาค้างนีนดูตาหวานมากเลยเนี่ย นอนกีโ่โมงพี <DC. S 1> DC. DC. ่ตีสี่ตีสี่เอาน้ำเอกพอดีเอาน้ำเอาน้ำเอาพร๊อมหลับเลยวันนี้เรามีเมนูเด็ดครับคือเราได้ควายจากทางฝั่งพมา่ามาครับน่ะเน่เต็มเต็มเลยครับวันนี้เชนแม็กจะทำแกงอ่อมสูตรต้นต้นรับที่ทำให้สาวๆให้กุ้ง <c oughs> ไม่ยอมกลับบ้านแล้วก็จะอยู่ทิ้งด้วย <c oughs> อะแ <c oughs> ชร์แม็กกลัวแ <c oughs> ชร์แม็กกลัว <c oughs> พี่ออดพี่ออดพี่ออดไปถึงพี่ออดพี่ออดพี่ออดไม่ใช่แชมแม็กแชร์แม็กนี่พี่ยุทธเอาแชร์อตัวไปที่พี่ออดนะครับน่ะพี่ออดโอเคน่ะใจพี่ออดสาวพี่กุ้งัใจพี่ออดของคนเดียวคนอื่นไม่เกี่ยวก็พี่ออดเป็นคนบอกว่าชวนมาให้ทีผมก็จัดจัดให้จัดให้พี่ออดไงเดี๋ยวเขาจะพาไปห้วยกุ้งพาไปหาปลาด้วยเนี่ยเดี๋ยวจะต้องโทรตามเชฟยุทธครับเพราะว่าเชฟยุทธนี่คือเมา ไม่รู้จะตื่นหรือ,อยังเมื่อคืนครับกลับไปหว้วยแก้วล่างนะครับแล้วก็ส่งรูปมาไปเอาปลาอยู่ยแล้วก็ไม่ออกจากป่าเลยโอ้โหเนื้อเนอนะพี่บุญธรรมทำไมมันเป็อนทอดอย่างเงี้ยสันเนาะปอาโถโหสโลกแกงต้องมาครับนา่นากินน่ากินอย่างเลยเอา,าใหม่มัน,นุ่มๆทิ้งไว้เนาะแบ่งไว้ยามาันก็ได้เนาะมาดูสูตรการทำอ่อมเนื้อ,อนะครับเครื่องแกงเชฟแบงนี่คือจะเด็ดมากเลยนะครับก็อันนี้เป็น ครื่องแกงตั้มใช่ไหมครับนี่ใช่ครับนี่ตั้มเองคู่เองโอ้โหสูดเด็ดเด็ดมากดูนอนเกินจะเด็ดเลยแล้วไม่ได้กิ่นดีแล้วพริกแกงได้หอมๆไม่คิดเลยว่าเชฟมันจะทำให้คนดูตกใจได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหตกลงแล้วตกลงล้ไปแล้วหยุดดาวหยุดแล้วโอ้ไอ้สล้ว พี่ออสสาวๆจะติดใจกับพ่องานนี้แหละพ็อเชฟแม็กนี่แหละทำอาหารอร่อยสวัสดีครับสวัสดีครับอันนี้เป็นน้องๆจากคุยกุ้งใช่ไหมครับเออสี่คนอย่างนี้คุยกันได้หน่อยเหมือนอลิสาเลยเว้ยเออหยุดยุดยุดไม่มาว่ะใช่แม็กรีบตามหยุดหน่อยสวัสดีคับน้องฟ้า คันนี้คันนี้คือน้องฟ้าเป็นลูกสาวพี่ใหญ่บ้านเดี๋ยวนานำก่อนคนนี้ที่ว่าเดี๋ยวจะพาพี่ไปหาปลาที่ห้วยกุ้งด้วยใช่ไหมเออเดี๋ยวแต่ว่าฟ้านี่คือวานแหะไรเก่งทุกสิ่งทุกอย่างเลย <laughs> วันนี้ฟ้าจะมาวานแห่ที่บ่อพี่ด้วยได้ไหมวันนี้พี่พูดสุภาพป่ะนะ <laughs> แต่ว่ากับน,น้องๆนี่พี่พม่สุภาพนะจ๊ะ <laughs> พี่เรียบร้อยจ้ะนะแล้วได้เตรียมแห่มาน้องฟ้า <laughs> ไม่ได้เอามานะอ๋อแนะนำน้องๆรู้จักได้ป่ะน้องฟ้านี่คือเป็นเจ้าของเถียงที่ว่าพี่ไปกิน กินอาหารทำอาหารที่ตรงนู้นนะที่ว่าดิมน้ำตรงนู้นนะครับก็เนี่ยคือวันนี้เจอตัวจริงได้แน่นอน้องๆนยดิ่ะลูกบ้านลูกบ้านมาหน่อยเดี๋ยวมากินข้าวด้วยกันครับเชิญอันเชิญกินข้าวจับปลาด้วยนะลองใช้งานก่อนเดี๋ยวเราแนะนําตัวสาวห้วยกุ้งก่อนอันนี้คือจะเป็นนักเอกของผมที่ห้วยกุ้งนะครับขอญาดแนะนําตัวนี้หนึ่งได้ไหมอันนี้ชื่ออะไรเอ่ยแสื้ดงน้องน้องหลิวเสื้อชมพูือชื่ออะไรครับ ปกป้องน้องหลิวอ่าน้องเสื้อดำชื่ออะไรครับชื่อต่อชื่อต่ออยู่ห้วยปุ้งนี่คือไปไปหาปลากันบ่อยไหมนานเออแต่วันนี้ต้องไปบ่อยแล้วนะเพราะพี่จะไปหาที่ห้วยกุ้งและไปไปนี่ไม่เคยเจอเลยเนี่ยปกติอยู่ในเมืองใช่ไหมอ๋อในที่อื่นนะแต่วันนี้ก็มามาที่บ้านเนาะได้เออเดี๋ยววันนี้ช่วยพี่หาปลาในบ่อถีได้ป้างกวนแห่เป็นไหมไม่เป็นเออจับปลาก็ยังดีเดี๋ยวผมผมจะบอกอะไรทุกคนฟังก่อนนะครับ บักกี้ความลับของน้องคนนี้เขาเปิดเผยแล้วผมเคยไปดูเฟซน้องเมย์ครับแล้วก็น้องน้องเมย์มีความสัมพันธ์กับคนคนหนึ่งชื่อปกป้องออแล้วปรากฏว่าออชื่อไปซช้ามาคนนี้เลยเออก็เลยถามว่าใช่ไหมรู้จักน้องเมย์ไหม,มเมย์เป็นแฟนน้องอย่างนี้ยุทิก็ออกหากสิ <c oughs> ใช่ไหมยุติออกหากแล้วเนี่ยเป็นแฟนน้องเมย์อ <c oughs> เออทำไมทำ,ทำไมน้องเมย์ทำร้ายจิตใจพวกพี่อย่างนี้จริงอ่ะ เป็นเพื่อนสนิทกันพอนะเออใช่เออเขาเป็นเพื่อนรักกันเขาก็เลยบอกว่ากลัวคนจะจีบเขาจะปกป้องกันชื่อนั้นเลยนะครับก็เดี๋ยวให้ปกป้องเออไปช่วยหาปลากันนะครับเอาเอาไปไอ้เพื่อนน้องเมย์นะบอกว่าคุณพ่อแน่คิดถึงนะเขาจะเรี่กพี่ว่าเป็นคุณพ่อจ้ะตามนั้นเลยครับอ่ะน้องๆพร้อมละน้องฟ้าพร้อมรือยังนักเอกไวยกุ้งนะอันนี้คือแม่หลวงคนต่อไปก็มาให้กุ้งแล้วก็เดี๋ยวผมจะหาพ่อหลวงให้นะฟ้านะฟ้าฟ้ารับสมัครพ่อหลวงไป ไม่ไม่ค่ะหรือไม่แน่ถ้าจะรับสมัครบอกพี่นะจ๊ะถ้าดูดีๆอาจจะเห็นดูดีๆอาจจะเห็นฟ้า้วพวกรีบตอบอย่างนี้พี่เสียใจมากฟ้ายิ้มพี่พูดเล่นนะฟ้าแต่เดี๋ยวฟ้าไม่มาหาพี่นะครับอันนี้ทำเมนูอะไรอ่ะเนื้อหน้าเปล่าอย่าลืมเนื้อหน้าเป็นนะเนื้อเนื้อหมักฮะฮะยุดน้องมย เล้วเนี่ยเพื่อนน้องเมย์มาคุมบอกครับมาคุมพ่ยุทธเนี่ยเอาาเ้ามาหอยดูเฮ้ยเชื่อหรือยังพี่จะบอกพ่ยุทธ์เนี่ยเขาเขาจะเขาจะประมาณว่าเหมือนรู้จักคนชื่อเหมือนหล่อไหมคนเนี้ยเหมือนหล่อใครเหมือนเออใครเหมือนคนนี้ใครเหมือนเหมือนหล่อทักทายนะเอ,อพี่หน่อยอเอ,อพี่หน่อย ปกป้องสาวอยกุ้งเออคน้องเขาบัดดีไม่มองหน้าเลยเนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ยแฟนเขาถึงไม่ค่อยได้ไงมันเฮไงนี่เพื่อนน้องเมย์ซีกันเนี่ยคนนี้ปกป้องเนี่ยเขาเขาทำไม่สนจาไปยุกเขาเลยปล่อยเขาไปเนี่ยเขาจะทำมันลอกมันเก๊กของเขาได้ปล่อยเขาไปนะน้องๆนะเออจะไปหาปลากันเราจะให้น้องฟ้าครับนางเอกสาวหยกุ้งนะไปว่านปลาโชว์ครับน้องฟ้านี่ยังเทพเลยนะคะบอกก่อนเลยนะ ครับผมไปอยู่ไฮกุ้งประมาณ3คืนเนี่ยคือผมยังแบบว่าโอ้โหประทับใจน้องไงไม่อดตายอะ่ะแต่อดอยากอากีปลานี่มันขึ้นเยอะเลยปลาปลาตะพงตะเพียนเลยอะ่ะแหบแหบปากไม่ใหญ่ใช่ไหมพี่ปากใหญ่ไหมแหบได้อยู่เนาะงซีได้ไหมได้นะอ่นะนี่โอ้โหน้องฟ้าลงไปแล้วเดี๋ยวต้องฟ้าจะโชว์การวานแหบให้ทุกคนได้ชมนะครับว่าสาวหุ้ยปุ้งนี่เก่งจริงๆนะ พี่อ้นกี่โคนลึกไหมเนี่ยกี่โคนลึกลึกเท่าไหร่โอ้โหน้าแข้งเลยนะพี่อ้นเนี่ยนะเอาใจส,สาวๆหน้าดูเลยครับนะไปเตรียมแห้ให้น้องฟ้าครับเพื่อที่ให้น้องฟ้าหวานนะครับก็ลองดูครับว่าบ่อพี่ออนนี่จะเยอะมาเยอะแต่ถ้าเกิดติดต่อพี่ออนลงไปแก้นะครับนี่ส,สาวๆก็ลองมาคอยช่วยปลดปลาอยู่ข้างบนนะครับนี่ อ่ะดูสี่มือน้องฟ้านะครับสาวให้กุ้งอย่าทำให้พวกเราผิดหวังไปโอ้โหลงได้พีอ่อน้นเราเป็นเพื่อนหน่อยสิเจ้าของโบอ่ะเดี๋ยวจะเจอนาคอนหด้าแล้วทำไงเขาจะช่วยฟ้าล่ะฟ้ายิงโสดอยู่อุ้ยได้嘛เนี่ย วางตรงกลางๆน่าจะมีตัวอยู่อ่ะได้ตัวแบงไม้ฟ้าโอ้ได้ได้ได้ปเพียนปลนให้สาวๆโอ้ได้ได้ได้ปเพียนปลาตะเพียนเฮ้ยได้ปลาตะเพียนไปเดี๋ยวให้สาวๆสาวๆปน่อยอ่าสาวๆไปเอาปลาแล้วสาวๆลงมาเลยเร็วยุดไปช่วยสาวๆไหมเอ้ ได้เห็นนะน้องปกป้องก็หายคิดถึงน้องเมย์เลยเพื่อนสนิทกันน้องปกป้องมาเป็นนาะงเองพี่บ่อยๆนะ <c oughs> ได้ค่ะเออพี่ได้หายคิดถึงเมย์เสียทีเมย์ไม่ยอมมาหาพี่เลยตอนนี้เ <c oughs> มยอยู่เชียงใหม่รู้แล้ไง,งวกว่าเขาจะกลับมาหาพี่นะ่ะเ <c oughs> ขทาทักบอกว่าเดีกก๋ยวกลับมาจะทักพี่นแน่แต่พี่จะพาไปห้ยกุ้งเขาไปเคยไปยย <c oughs> ห้อยกุ้งอย่างเมย์อะแล่วให้ให้ปกป้องพาเมย์ไปห้ยกุ้งแล้วไปนอนป่าสักคืนนะปกติเขาไปนอนป่ากับพี่บ่อยมาก จะให้ปกป้องไปด้วยตามนั้นเอาแล้วเว้ย<นา>เอาลงได้เลยสาวๆเอานะครับส,สาวๆลงลงมาเอาปลาแล้วเ<นา>ดี๋ยวก็จะลงลากลากตะข่ายด้วยนะครับเนี่ยเออนี่นี่แหมถ้าไม่ลงเอาปลาไม่ได้ปลากลับบ้านนะจ๊ะพี่บอกก่อนหอยก็มีโอ้โหหอยเยอะมาก นเหลียวไปดูหอยหน่อยหอยหอยเยอะมากเลยพี่ออสหอยก็ถือไหมเนี่ยหอยขมเนี่ยอุ้ยหอยเยอะมากเลยอะ่ะหอยยุดพูดอย่างงี้คนดูรู้ว่ายุดเป็นคนยังไงพจับต้นเหลียวเอ้ยขอบคุณครับต้นเหลียว เดี๋ยวจะเดินไปหาปลากันต่อนะครับแล้วก็เอาปลามาทำอาหารนะครับบรรยากาศนี้ดูคึกคักเลยนะครับพอเวลาสาวๆมานะโอ้โหไม่มาไม่ไมาเนาะป้า,ปาเสียชีือ่อสาวฮิโก้หมดเลยเนี่ยอะไรเนี่ยแห่ไม่ดีลากดีฟ้าพี่ออสลากดีฟ้าแล้วจะสาวลงไปลากปลาดีกว่าปลาลงลงเลยครับอ่าลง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 ไป Gracias. ไปจับปลากับสาสานะครั ป้องจได้กี่ตัวพี่จะคุยกับปกป้องบ่อยนะปกป้องต้องตามลูกสาวพี่ก็มาหาพี่ได้นะได้เลยม่รู้ลูกสาวพี่โกรธอะไรพี่เนี่ยไม่ยอมมาหาพี่เลยใชไ,ไม่ได้กรธลยขอี่แล้วเขาไปอยู่ใครอะ่ะเขไม่อยู่ไปอย,ปอยู่คนเดียวไปอยู่กับเพื่อนค่ะจริงนะจะโกหกพี่นะ,ะพี่ไปตามหาลูกสาวไม่เจอตั้งแต่วันน,น,นนั้นจนวันนี้แต่เขาบอกว่าจะกลับมาจะกลับมาคอ้พี่ไปรับทีเอยากรู้กลับมาแล้วค่ะเออนะเออได้จ้ะเดี๋ยวจะไปค้างบ้านปกป้องนะคุยกุ้งนะ เออได้ค่ะเอาแล้วเว้ยเดินลงเขาเดินลงห้วยกุ้งกันให้หนาวไปเลยนะครับนี่อุ้ยได้แล้วไอชื่อชื่ออะไรนะคนนี้ชื่ออะไระต่อนอกต่อนะโอ้ดอกต่อนจะปลา,ปาได้อ่ะปลาขาวมากปลาปัะเพียนเออมามาอ้าอ้าโชจ้ตัวเออขาดัดอะวรกันจะปลาปลาค่อยใหญ่ <laughs> ไอ้ดินี่อ๋อไอ้ดิตัวนี้ใหญ่กว่าอุ้ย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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ฟ้าพี่พี่พี่ถือทีถือถือถือนี้ทีนี้ผมจะจับปลาช่อสาวตัวไม่ต้องใช้เลยนี่พี่ถือไว้ปลาไปท่อนจ้ะ คือมันต้องจับปลามือเปล่าเนะน้องต้องดูโดดด้วยเนี่ยไม่อยากจะโทรสาวเลยโทรสาวแต่ก็เป็นอย่างี้ทุกทีแหละน่าจ้ะโอ้ยปลาปากใหญ่ไในมาติดติดติดเออโอ้ยโทษทีน้องดิวจ้ะมือนิ่มจังเลยยังไม่โดนนะครับเดี๋ยวเขาดาวลูกสาวผู้ใหญ่บ้านคุมอยู่ดึงเลยเนี่ยเออดิวดึงได้มาติดข้อเอาเอาเนาะเออนั่นแหละฟ้าเก่งมากเลยอ่ะ นี่เอาเดี๋ยวกลับไปหุ้ยกุ้งไปฟ้าพ่อตาทีพ่อตาใครไม่รู้ไม่ใช่พ่อตาผมเลยนี่ตู้ต่อต่ออุ้ยอุจจับเก็บปลาเลยวะเดี๋ยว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 อุ้ยใจมากเลยเป็นลูกปลาอะไรวะเดี๋ยวเดี๋ยวทีตรงไหนเนี่ยที่ขาเนี่ยถ้าแตะไม่อยู่หรอกเนี่ยมั้นไม่รู้เป็นเงินดินหรือเปล่าแต่ว่าลื่นๆนะเป็นใช่ปลามันมันมันไม่ได้มามันบึ้มๆเลยอะ

วุ้ยวุ้ยุ้ยไปอชนกิแล้วไมจะจะไมได้ดอ่ะเย็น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 ุ้ชนเ้ยชนดู่ะังมันมันดนมือแล้วลไใช้มือนะครับล่อยปลาตอนนี้ได้แล้วได้แล้วเย็นเย็นเล้ฟ้าจ้าเห็ปลาคอใหญ่ไหมปลาคอใหญ่โอ้โหปชนลดปลาจ้าเชื่ออยางพี่จับปากเก่ง นี <that is German> ่แหละแน่เจออ่ะได้เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปขึ้นก่อนเอาขึ้นก่อนเอาพี่อยู่รกแขใช่พี่กระโดดกันไหมโดดแน่นอนจะไปอาบน้ำนน้แม่สาก่อนเลยโอนั้ยเฮ้ยมันมันโดดมันโดดต้องเอาไอ้ข้าบ้นอะน้น ะนะปลาคือไม่ค่อยมีเลย <laughs> ก็เลยให้นุมน่มๆงงมกันต่อนะครับผมก็จะพาหนุ่มๆไปล้างตัวเพื่อที่จะให้หน้องๆมาทํากับข้าวแล้วก็มานั่งพักผ่อนกันครับก็จะเป็นริมน้ําแม่สมาที่ผมว่าผมจะมาถ่ายนะครับเพราะว่าผมทําเถียงไว้ตรงโซนกลางน้ำครับน้องๆก็บอกว่าอยากเล่นน้ามากเลยน้ําเยอะนะครับตอนนี้พอดีอกากั้นทําฝ่ายเราก็เลยใช้นน้องๆไปล้างตัวแล้วก็เล่นน้ํากันนะครับนะ ได้จ้ะน้องป้องจ้ะน้องมือใครจับมีเล่มนี้จ้ะป้องสวยที่จะจับได้จ้ะเอาไว้ทำครัวเอ้สวยนี่ต้องสวยเหมือนน้องมยอดิใช่จ้ะก็เดี๋ยวดอกป้องจะทำปลานะครับอเขียงจ้ะนะครับแล้วครัวเรานี้ก็คือย้ายมาอยู่ริมน้ำนะครับแล้วก็เอาก้าอี้มาเสิร์ฟให้น้องๆได้นั่งพักผ่อนชิวๆสองคนนี้เป็นพี่น้องกันแน่เลยนะเหมือนกันเรียกเลยอ้าว ไปทำตรงนู้นก็ได้จ้าปลาแล้วก็ล้างเลยก็ได้จ้ะพี่อ๊อตปลาได้กี่ตัว2อกิโลสกิโลนะแล้วเราสาวจะกลับบ้านหู้ไกุ้งได้เนี่ยได้ได้นะคือเราให้หมดเลยได้หมดโอ้ยอุ้ยนี่รอเอามาล้างก็รอโอ้โหดูดูได้เยอะอยู่ประมาณทักงห้ากิโลได้ครับน้องๆเดี๋ยวเอาปลากลับไปกินที่บ้านด้วยนะสิบโดได้ไหนดูดีเยอะไหมโอ้ยเยอะอยู่เยอะอยู่ ได้ยังไหมครับเช่แม็กไอปลาดุกไปไหนอ่ะไม่รู้ว่ามันกี่ยุคไนี่อ๋อเขาไ้ว,ไวม,มีเมนูปลาดุกแบบแซ่บๆอีกสักหนึ่งเมนูนี้แหลมเลยอูนี่เยอะมากอืมใส่กระป๋องนะเนี่ย<อ>แน่คือใช่แม็กมันต้องแบบน้ำไม่ลงไม่จับปลากลัวไม่ลอ่อเหมือนไปเท่ มาทีหลังมาช้าอะไรมาก่อนขาอ่อนออกกลุ่มเหมือนล่อสโลแกนต้องยกให้หยุดเป็นอมตะเลยตัวใหญ่แยกไว้นะจะไปต้องทำแกงได้ตัวแรงเนี่ยจะต้องไปตากแห้งเนี่ยโอ้ยเนี่ยเหมือนจะใจดีน่ะ โอ้น้ำเดือดแล้วนี่สาวๆใส่ปลาแล้วสระแกนพี่ต้องมาแล้วน้องป้องนา่นากินน่ากินเออเหมือนเสียงน้องอิงเลยทำให้นุ่มๆข้างหลังลงสเสน่ห์เนี่ยปลาสุกแล้วจ้ะปิดแกด๊สหน่อยจ้าหนูปิดตรงนี้เลยจ้าปิดบิดแก๊สตรงนี้จ้าเออร้องหกนะเออโอ้โหเนี่ยป้องทำน่ากินมากเลย นี่ก็ได้จ้ะปกป้องเออบรรยากาศก็ชิวมากเลยฟลางหน้ำเลยนะครับนานเดยกก็ได้ติดคลิปลำดับบรรยากาศไปนะครับพี่บุญธรรมทำอะไรเนี่ยจะหาปลาเหรอพี่ทําจะออมอาจจะขชี่อีกแล้วนี่น้องๆก็ทยอยแบ่งปลากลับบ้านนะครับก็จะให้คนที่มาช่วยหาปลาไม่ว่าจะเป็นพี่ออสพี่ออสเขาก็จะเอาปลากลับไปให้ทางบ้านนะครับน้องๆนี่ก็จะปลากลับไปฝากทางบ้านเนี่ยก็แบ่งกันไปนะครับาบรรยากาศชิวมากนี่ย ที่กระเสดงของการที่ได้เดินทางมาที่นี่ด้วยกันนี่ยุดมีประโยชน์มากเลยไอเตาย่างหมูกระทะนี่คือจะมาย่างปลาใช่ไหม,มกลางน้ำด้วยโอ้โหได้ย่างปลาได้ครับหมูมันเดี๋ยวเขาจะเออปลาเผาปลาเผา,า,เา,า,เามาดูอ่อมเนื้อนะครับที่เชม็กทำไว้เดี๋ยวปกป้องจากตักใส่กระมังดีกว่าปิดโตนี่หูน่ากินมากเล, <S <S เลยเคยกินไหมอ่อมเนื้อ แต่ว่าถ้ากินของพวกพี่อาจจะติดใจแล้วอาจจะให้พวกพี่ทำให้กินอีกก็ได้นะโอ้โหนี่อ่อมเนื้อสูตรเช็มแบกสั่งคุยุ้งจะต้องติดใจหน้าโมพุโทโธสังโคใจละครับน,นี่สโลแกนต้องมาด้วยครับทุกคน นา่ากินน่ากินครับเออใช่ไหมมั่วรอบมันจะเปื้อนไม่ใช่หน้ามัยุ่งหรอกลูกเขาจะจะกู่เาทำแบบว่าเหมือนว่าเอาเอาแบบเรียกร้อง,อง,องความคะแนนส,สงสารนะทุกคนคือทำให้น้องปอกป้องสงสารหรือแบบเมย์เมย์ขาพี่พี่นุ่หน้าดำหน้าแดงก็เพราะว่าเนี่ยทำให้พี่ชายปกป้องกินจูใช่ไหมหน้าไม่ค่อยหน้าเลยดูดิเราทานทาทานทาเป็นเท่าไหร่แล้วดูดิเอาหม้อรับเมยไปใส่เนี่ยดูดิ นี่ยเนี่ยเหมือนกันเลยคิดในใจเหมือนกันคิดเหมือนกัน,น,นเราสาวเชิญเชิญเข้าเก้าหน่อยจ้ะเดี๋ยวจะปิดคลิปละอ่ะน้องๆจะเชิญไปชิมกับข้าวฝีม,มือตัวเองแล้วก็เดี๋ยวพวกพี่จะชิมแล้วพี่จะไปกันละสิ่งนี้ก็สวยจ้ะเสาอุ้ยกุ้งสวยอยู่แล้วจ้ะพี่อ้อยครับในฐานะที่เป็นเจ้าของบ่อเจ้าของเถียนแล้วก็เป็นคนที่ให้พวกผมมาเอาปลาขับนะครับไปจ้ะถ้าน้องไปพี่ก็ไปลองเงียบเลยน้องต้องพูดดิไปค้างด้วยจ้ะ มัดมือยุดมัดอกไปมัดมือกันมัดมือคือมัดมืออะไรจ๊ะอ๋อพี่นึกว่ามัดมืออย่างอื่นเดี๋ยวพี่ว่าเขาล้มหมูแล้วเรื่อเอาคนหนึ่งแปลว่าที่นี่จะมีโซ่ยู่สองคนเออถ้ามัดมือคนละอย่างกันไม่ใช่นะคือมัดมือคือรถนั่งลำหัวใช่ไหมอันนี้เรื่องจริงใช่ป่าสพ่คนพันเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ไปเที่ยวด้วยถ้าถ้ามีเวลาว่างเนาะอ่ะพี่ออสปิดก่อนชิมชิมหน่อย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 เดี๋ยวแค่กระซายชิมอ่ำเนื้อเช็ดแบ็คด้วย นะครับเดี๋ยวผมก็จะปิดคลิปเลยนะขอบคุณทุกคนนะนะครับเชฟแม็กมีดเหนือนะที่มาเป็นพ่อครูให้ในการทำอมเนื้อนะครับศรีสาบันทึกกุ้งที่มาเป็นนักเอกในการเข้าไปเลือปลาพี่คุณทำนะครับน้องยุทธถึงจะมาช้าแต่มานะแต่ว่าขาก็ยังอ่อนเหมือนเดิมแล้วก็ออกกลุ่มประจำนะแล้วก็หลานเชฟหลานหลานพี่ด้วยใช่ไหมเนี่ยหลานเชื่ออะไรนะเมียเมียค่อยมาพี่เมียไม่มีครับเพราะว่าเมียไม่มีแฟนยังไม่มีมาเผาหมดแหละเอออาอเมียมีเมียก็ต้องมาใช่ปะ พี่ไม่มีใครมาทำไงดีวะเนี Eat, ่ยเอ่ะอันนี่พี่ออสพวกเราเตรียมโดนเตรียมโดนคนด่าแน่ๆเลยคนดูผมชอบด่ามาอยู่อะชิมชิมพี่ชิมชิมชิมบอกรสชาติหน่อยออ่าน่าอ่ะอย่างงี้ต้องอยู่ด้วยกันนานๆยุดยุดยุทชิมหน่อยกฟังบอกความคิดถึงหนูมาดีว่าปอกป้องทำกับข้าวอร่อยไหมอร่อยครับถือด้วยถือด้วยมือสั่น เอาหมวกไปคืนน้องเมย์ด้วยฝากปกป้องเข้าไปเออเนี่แน่จะกินมันอยากกินทำมือนล่อเจอฟ้ามายังสมาชิ้ใหม่อยนะงานผมเอาหรออ่ะต้องน้อยชิมชิมอ่อมเนื้อที้ะชิมชิมอ่อมเนื้อจ้ะให้สาวๆชิมกันเออชิมชิมอ่อมเนื้อพี่หน่อยแล้วก็พี่จะปิดชิปแล้วไม่กินเนื้อใช่ป่ะอ๋อไม่กินเนื้อนะเออค่อยๆจ้ะอ่ำ เออนะอันนี้หนึ่งนิดหนึ่งหนูหนูอันเนี้ยอะไรนะชื่ออะไรนะใบเหลียวต้เหลียวต้นหลีวช,ช,ชิมชิมนิดน,นึงดิเดี๋ยวพี่จะได้ไปิคลิปแล้วเนี่ยคนอื่นไม่ชิมแล้วกินปลาจ้ะเออปลาปลาหน่อยพี่อยากให้สาวๆกินกินโชว์หน่อยจะ้ะพวกพี่ดูกันบ่อยแล้วจะ้ะเห็นหน้าเบื่อและไม่อยากให้สาวๆชิมจะ้ะนะครับเดี๋ยวผมจะล่ำลาไปแล้วนะครับกับการที่ได้มีน้องๆร่วมคลิปนะครับแล้วก็จะมีคนอื่นมาร่วมกิจกรรมอยู่นะครับน้องๆก็จะคงอยู่กับเราอีกนานแล้วว่าพรุ่งนี้ผมอาจจะได้ไป ที่หุยกุ้งกับน้ำร้อนนะครับขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับนะโอเคขอบคุณนะครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับไปแล้วสวัสดีครับนะอันนี้คือจะแขวนไว้ประมาณกี่ชั่วโมงดีพี่มันทำเอาจนหมาดๆครับเอามันๆแล้วก็เดี๋ยวจะให้น้องกอท่อดนะเออต้องมาจ้ะเดี๋ยวรอทอดนิดนึงพี่ก็จะชิมแล้วนะจ๊ะนี่แค่เมนูแรกหนูเหนื่อยไหม ถ้าเหนื่อยบอกนะจ๊ะจะไม่ให้ทำนะจ๊ะ